และที่เห็นหน้าหนวดงอกอยู่นี่ก็คือรุ่นใหญ่พี่นีโน่ในบทพ่อหารสามีธรรมะธรรมโมของคุณนายจำเนียนพี่แหม่มจินตราและยังเป็นพ่อของนางเอกจ๊ะจิตตาภาและก็เป็นเจ้าของประโยคเด็ดที่ว่า
ลงซะเถอะแม่จำเนียน
ซึ่งพอลับหลังภรรยาก็ติดปีกเป็นไก่แก่ออกไล่จิกไก่รุ่นกระเตาะชนิดลืมตาย
โอ้ข่าวผมก็ถามไปอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาทำไม
ขณะที่กำลังเตรียมตัวถ่ายทำพี่โนของเราก็ลองซ้อมลีลาเจ้าชู้ด้วยการเลียบๆเคียงๆอยู่ข้างๆเอ็กซ์ตร้าสาวๆหุ่นดึงๆที่มาเข้าฉาก ห้าหก คนไปพลางๆก่อน
ผู้หญิงดาวตกหมดนะ
สวัสดีครับคุณ
เสื้อดำชิดหน่อยเสื้อดำ เออเดี๋ยวหลุดเฟรมลูกเออ อย่าฉีกอย่าฉีกเออไหล่ซ้อนไหล่ลูกสาวเออ
แหมเล่นได้สมบทบาทขนาดพี่แหม่มยังต้องตะลึง
ค่ะจริงๆเราเป็นคู่เอกนะ
เราก็อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะ คือ คือเรื่องของเรื่องก็คงจะจำกันได้นะครับหารกับแม่จำเนียนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็สโลแกนประจำประจำตัวก็ปลงซะเถอะแม่จำเนียน
อืม
กัมมุนาวัตตีโลโกกุ๊กกุ๊กสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม่
ใช ค่ะ
นะครับมันก็เป็นเรื่องของเราสองคนรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อืมใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องนี้ก็คือจะเป็นภรรยาซึ่งโอ้ยรักสามีมากแล้วก็เชื่อสามีเป็นคนดีธรรมะธรรมโมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอลับหลังภรรยานะครับสามีก็จะเป็นคนกระร่อนปริ้นปร่อนเจ้าชู้นะครับออกนอกบ้านนอกเรือนพยายามจะหาเด็กตลอดเวลา
ใช่
แต่ก็มีเหตุบังเอิญนะครับหลายๆอย่างมันก็จะมีเรื่องของการโดบ
อย่าโดบ
ยาโดบของคุณนายลิ้นจี่ก็คือพี่ตุ๊กในเรื่องนะครับก็เป็นอีกบ้านบ้านของพระเอกนะครับทำยาโดบสมุนไพรไทย
เออของพี่ตุ๊ก ใช่ค่ะ
ของผู้ชายกินแล้วสุดยอดแข็งแรง
ของผู้หญิง อ่าอันนี้ของผู้หญิงค่ะอันนี้ของผู้หญิงค่ะเป็นยาว่านชักมดลูกค่ะ
นะครับ อันนี้ ของคุณนายลิ้นจี่
คุณคุณนายลิ้นจี่ค่ะ
และก็จะมีโดไม่รู้ล้มของของผู้ชายสุภาพบุรุษ
ของสุภาพบุรุษ
แล้วก็มีเหตุที่จะต้องทำให้อะไรหลายอย่างนะครับเปลี่ยนไปหลังจากที่เจตนารมณ์ของหารที่กะจะไปมีนอกเหนือจากภรรยา แต่ไม่เคยได้หรอกครับเดี๋ยวต้องคอยดูครับ
ค่ะ
เสร็จแม่จำเนียนหมดฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
เสร็จแม่จำเนียนหมดเรื่องนี้ก็ให้เด็กโตหน่อยดูแล้วกันนะครับก็อย่างว่าแต่ว่าเป็นเรื่องอย่าไปคิดอะไรมากว่าว่าเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องขำๆที่มันเป็น
หรือไม่ก็ ขำๆจริงๆเป็นเรื่องครอบครัวนะ
ครอบครัวแล้วมันก็มีอยู่จริง
ใช่เกิดขึ้นจริงได้ในสังคม
นะครับปัญหาต่างๆเนี่ยมันแอบจะมีอยู่จริงเราก็มาดูกันว่าแต่ละครอบครัวมีวิธีแก้อย่างไรนะครับอย่างคุณจินตลาเขาก็จะมีวิธีแก้บางครั้งไม่ใช่ว่าผู้หญิงไม่รู้รู้แต่ก็ทำเป็นไม่รู้ซะบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ ทำเป็นไม่รู้ซะบ้างใช่ค่ะ
นะครับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างคุณผู้ชายดูแล้วว่า
อืม
ที่บ้านจะรู้สึกยังไงก็ลองดูมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีแก้วิธีดูแล้วก็เอามาปรับปรุงใช้กับครอบครัวซะแล้วคิดซะว่ามันเป็นละครตลกอย่าไปคิดว่ามันเป็นละคร
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็จริงๆมันมีแง่คิดนะคะเพราะว่า
มันมีแอบมีแง่คิด
บางทีในครอบครัวนะคะมันก็ต้องมีบ้างเรื่องที่จะต้องแบบทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเรารักกันจริงๆอ่ะเราก็ต้องมองดูว่าคู่ของเราเป็นยังไงให้อภัยได้ไหมถ้าให้อภัยได้นะคะเราก็อยู่กันได้เนาะ
จริงๆฝากไว้ด้วยครับพ่อไก่แจ้ครับ
ค่ะ
มาดูรุ่นเล็กคู่พระนางลุยส์จักกันบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าฉากแรกๆของการโคจรมาพบกันก็ต้องออกไปในแนวเกลียดขี้หน้ากันก่อนเป็นธรรมดา ในระหว่างที่นางเอกเผลอ พระเอกก็หาเศษหาเลยพอให้ดูน่ารักน่ารัก
ตีลังกาถีบด้วยนะ
ที่มีความตลอดที่ทำเป็นไรอ่ะท้อง ไปนอนเลยนะจ๊ะ เป็นไร อ๋อท้องนั่น ผมเปล่านะ
คนฟังคารมไม่ได้
ใจมาใจมาทำอะไรผมเปล่านะครับ
คนฟังคารมไม่ได้
จองเวร คุณ ผมแกล้งคุณคุณถีบผมเจ้ากะ
เจ้า
ใช่จ้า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  จ้าจ้าจ้าไม่เจ้าก็ได้ไม่เจ้าก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากเจ้า
คุณอาทิตย์คะ คุณจะยุ่งกับผู้หญิงนานาชาติหรือจากดวงดาวจักรวาลไหนก็ได้นะคะ แต่อย่ายุ่งกับย่านาลี
ไม่รอแล้วเสียใจด้วย
ยิ้มมา
เห็นลูกชายรุ่มร่ามพี่ตุ๊กดวงตาที่เล่นเป็นคุณแม่เลยต้องเบิร์ดกระโหลกขอสั่งสอนซะหน่อย และทั้งหมดนี้ก็คือบรรดาพระรองแก๊งไก่แจ้ที่มองแล้วเฮฮาประมาณพลนิกรกิมหงวนยังไงอย่างนั้น
แบบจานไม่
คือเราจะเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนก่อเรื่องต่างๆมากมาย
เข้าใจผิดนะครับ
แต่ว่าเขาก็อยู่ในแก๊งที่เข้าใจผิดนั่นแหละค่ะก็ถูกต้องแล้วก็คือเป็นแก๊งแบบเสือผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบ
อืม
รู้สึกว่าเพื่อเราเนี่ยไม่เบาเลยเจ้าตัว
ใช่ครับแต่ว่าของเรายังเป็นสุภาพบุรุษอยู่นะของไอ้อาทิตย์ใช่ไหม
ที่ที่สุดในห้าคนอะ
อ๋อเหรอ
แต่แต่
สุภาพสุภาพบุรุษที่สุดเหรออ่าวันนี้หมายถึงว่าวันนี้ต้องเงียบที่สุดก็เพราะว่าวันนี้เป็นงานเปิดของคุณแม่ครับคุณแม่เขาอยู่ด้วยตลอดเวลาเราก็ต้องระวังครับว่าเวลาเราทำอะไรพูดอะไรเนี่ยเราก็ต้องเกรงใจคุณแม่นิดนึงแต่ผมว่าถ้าออกไปจากที่นี่แล้วเนี่ยก็น่าจะหนักสุดนะครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าพี่หลุย relax มากคือเล่น
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคำว่า
แบบ
relax นี่หมายถึงว่ามันไม่อ่า
ชมชมคือไม่ห่วงหล่ออะไรเลย
อ๋อ
อืม
คือเป็นตัวเองอะไรเงี้ย
มีรอด้วย
เป็นตัวเองเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ
เข้าถึงได้ง่าย
จ่าครับจ่ารู้สึกอะไรอย่างไหม กองเนี้ยผู้ชายมาเนี่ยไม่ค่อยหลับค่อยนอนไงรู้สึกไม่เดินยิ้มแย้มแจ่มใสอยากเข้าฉากกัน
มันเป็นเพราะว่า
ผมว่าทั้งทีมงานด้วยนะครับไม่ใช่แค่นักแสดงอย่างเดียวนะครับ
เออจริงทางนักแสดงและทีมงาน
สื่อทำข่าวก็สนุกด้วยฮะวันนั้นเขายืนถ่ายทั้งวันเลยนะถ้าผมจำได้ยืนถ่ายขาเขอไม่เมื่อยเลยอ่ะใช่
คือเรื่องนี้อย่างที่บอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายเจ้าชู้ดังนั้นเราก็จะมีเอ่อเอ็กซ์ตร้าน้องๆพี่ๆผู้หญิงนะคะนุ่งน้อยห่มน้อยอะไรอย่างเงี้ยเต็มกองเลยก็ไม่แปลก ที่เราจะไม่มีใครสนใจเลย
หนักใจมากครับหลายๆซีนที่ถ่ายไปแล้วรู้สึกหนักใจครับ
จริงปะ
ที่
หนักใจหรือว่า
ความจริงแล้วผมอยากจะอธิบายตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับคนที่ขี้เล่นแล้วก็คนเจ้าชู้เนี่ยมันเป็นเส้นบางๆจริงๆครับคือเวลาเราเราเราเป็นคนขี้เล่นเนี่ยแล้วคนอื่นเขาจะหาว่าเราเจ้าชู้เนี่ยเป็นบ่อยครับมันไม่จริงครับเราเป็นคนขี้เล่นต้องเราต้องแยกแยะให้ถูกบางคนเขาจะแยกแยะไม่ค่อยถูกอะครับ
ถ้าแบบมองดีมันจะน่ารักใช่ไหม ได้ไหม
คือผู้ชายประมาณนี้เป็นผู้ชายดูดูน่ารักมีเสน่ห์แต่ไม่ควรคบหาจบนี่คือบท
น่ารักใช่ ครับ
โอเค
สรุปเลยค่ะ น่ารักดูมีเสน่ห์แต่
นี่
ไม่ควรแก่การคบหาเป็นแฟนค่ะ
นั่นแหละครับ
อ้าวหลุยยอมรับซะงั้นน่ะ